บางทีอะเขาบอกว่าคนเรานะไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจค่ะแต่คนเราขาดความชัดเจน วันนี้ก็เลยเอาตัวเลขที่มันนำพาความสำเร็จเนี่ยมาคุยกันว่ามันมีกฎของตัวเลขมากมายค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยยึดและทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายเนี่ยได้ชัดเจนกว่าการที่เราคิดอะไรไปลอยๆพูดอะไรไปลอยๆทำอะไรไปลอยๆหรือบางคนเขียน New Year Resolution ไปลอยๆนั่นเอง
EverydayCharisma.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ EverydayCharisma นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่บรรยากาศในช่วงปลายปีแล้ว นำเชื่อว่าเพื่อนๆค่ะ ก็น่าจะเริ่มมองหาอะไรที่เป็นเป้าหมายปีหน้าใช่ไหม แล้วก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยปีหน้ามันจะสดใสเปรี้ยงป้างเลิศปังกว่าปีนี้ได้ยังไงค่ะ นำก็เลยเอาเรื่องของตัวเลข ซึ่งเป็นตัวเลขแห่งกฎพัฒนาตัวเองเยอะแยะมากมายมาฝากกัน เริ่มจากกฎแรกกันเลยนะคะ กฎแรกค่ะ เขาเรียกว่ากฎ 5 วินาทีค่ะ 5 วินาทีคือไง 5 4 3 2 1 go นะคะ กฎเนี้ยโด่งดังมากนะทุกคน เป็นกฎของคุณเมล โรบินส์นะคะ ซึ่งมาจากหนังสือที่ชื่อว่า The 5 Second Rules ค่ะ ก็คือชื่อหนังสือก็คือกฎ 5 วินาทีนี้เลยนะคะ เขาบอกว่ากฎเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณค่ะอยากทำอะไร ให้นับในใจเป็นการนับถอยหลังค่ะ เหมือนแบบเป็นการแบบปล่อยจรวดอะนับถอยหลังอะ แล้วแบบจรวดพุ่งอะนึกออกเปล่า 5 4 3 2 1 แล้วทำเลย เพราะอะไรอะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคนเราอะ คือเราคิดอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็อยากจะทำอะไรอยู่ตลอดเวลาด้วย แล้วแต่บางทีอะพอคิดเสร็จปุ๊บ เหมือนไอ้ตัวขาวมันกำลังจะทำแล้ว ไอ้ตัวดำตบปึ้ม เฮ้ยอย่าพึ่งเลยขี้เกียจอีกแป๊บหนึ่งก็ได้นะ <chuckles> แล้วเป็นไงคะ ตัวดำชนะทุกรอบ เขาก็เลยคิดกฎนี้ขึ้นมาว่า มันจะเอาไว้ทำลาย เรียกว่า habit loop ก็คือเป็น loop นิสัยที่มันเป็นนิสัยของการผัดวันประกันพรุ่ง หรือว่านิสัยของการที่แบบคิดนานเกิน กังวลนานเกิน หรือคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือทำเลยค่ะ 5 4 3 2 1 แล้วลุยเลยนะคะ การใช้งานเหรอ ถ้าง่ายที่สุดนะคะ ไม่ต้องรอถึงปีหน้า คุณลองใช้พรุ่งนี้เลยก็ได้ ตอนไหนคะ ตื่นนอน <chuckles> เพราะเวลาตื่นนอนเราทำไงคะ กด snooze สิจ๊ะรออะไร คุณลองดูนะ พอคุณรู้สึกว่า เฮ้ย จังหวะเนี้ยมันต้องตื่นแล้วอะ คุณลองนึกในใจ 5 4 3 2 1 แล้วก็ลุกจากเตียงค่ะ หรือตอนที่คุณกำลังจะไปออกกำลังกาย แล้วคุณรู้สึกว่า อื้อฮือ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ คุณลอง 5 4 3 2 1 แล้วก็เอารองเท้าขึ้นมาผูกเชือกใส่ชุดออกกำลังกายแล้วออกไปเลย มันจะเป็นเหมือนการตัดลูปความคิดค่ะ นำว่าอันเนี้ย work มากเลย กฎข้อแรกก็คือกฎ 5 วินาทีนะคะ ข้อที่2ค่ะ เรียกว่ากฎ 2 นาที นานกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่ง <chuckles> กฎ 2 นาที มาจากไหนยังไงนะคะ กฎข้อนี้อ่ะมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Getting Things Done ก็คือช่วยทำอะไรให้มันสำเร็จด้วยเถิดนะจ๊ะ เขาก็เลยบอกว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะก็คือพูดถึงเรื่องทำอะไรให้แบบว่าสำเร็จลุล่วงใช่ไหมถ้าเกิดอะไรก็ตามค่ะเราเนี่ยทำได้ภายใน2นาทีเขาบอกให้ทำเลยนะคะเวลาเรามีความคิดผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมุติคุณแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะไปจองฟิตเนสหรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะต้องโทรไปนัดใครสักคนหนึ่งกินข้าวหรือเฮ้ยเรามีข้อความสั้นๆที่อยากจะ text ไปหาใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเราคิดทริปไปแล้วอะเหมือนเราทำทริปไปแล้ว <chuckles> แต่จริงๆคือมันยังไม่ได้ทำแต่จริงๆมันใช้เวลานิดเดียวเองอะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรก็ตามภายใน2นาทีทำได้ทำเลยนะคะอย่างเริ่มต้นง่ายๆเหมือนกันพับผ้าห่มอย่างเงี้ยถามจริงคนเราอะเราก็ตื่นมาใช่ไหมเรารู้ว่าแหละตื่นตอนเช้ามันเร่งรีบอะแต่การพับผ้าห่มมันไม่ได้นานขนาดนั้นค่ะมันไม่ใช้เวลาถึง2นาทีด้วยซ้ำอะถ้าเกิดว่าคุณทำเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สิ่งนั้นน่ะมันสำเร็จลุล่วงไปเลยแล้วเราก็จะ happy มากขึ้นด้วยนะคะซึ่งเรื่องเนี้ยใช้ได้ทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานคุณอยากส่งอีเมลภายใน2นาที text หาคนสำคัญภายใน2นาทีหรือแบบเฮ้ยขอโทรกลับแม่แป๊บหนึ่งแบบเนี้ยถ้ามันไม่เกิน2นาทีอะทำเลยมันจะทำให้เราอะค่ะช่วยให้สมองเนี่ยไม่เปลืองพลังงานเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆค่ะเพราะว่าไม่งั้นน่ะสมองคุณมันจะคิดจุกคิดจิบคิดจุกคิดจิบแล้วพอมันคิดต่อไปเรื่อยๆอะมันกลายเป็นว่าเรื่องใหญ่ก็ไม่ได้ทำเรื่องเล็กก็เหมือนกลายเป็นแบบจุ๊บจ๊บจุ๊บจ๊บอยู่อย่างเงี้ยมันวุ่นวายไปหมดเลยอะค่ะอะไรทำได้ทำก่อนนะคะทีนี้เรามาที่เรื่องที่มันแบบใหญ่ขึ้นมากนะกฎข้อที่3นะคะวันนี้ที่เอามาฝากกันค่ะเรื่องที่3ก็คือ 80-20 ค่ะ 80-20 นะคะกฎเนี้ยดังมากเลยนะคะเพราะว่าโอ้โฮจริงๆแล้วเขามาตั้งแต่ปี 1896 แล้วกฎเนี้ยชื่อกฎ Pareto ค่ะถามว่าทำไมถึงชื่อ Pareto อ๋อคนคิดชื่อคุณ Pareto <chuckles> เป็นชื่อคนคิดเมื่อก่อนเวลาคิดทฤษฎีเขาก็จะเอาชื่อของคนที่ตั้งเนี่ยแหละเอามาตั้งเป็นทฤษฎีใช่ไหมนะคะเขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีค่ะเขาค้นพบว่าทรัพย์สิน 80% เนี่ยนะคะของคนอิตาลีเนี่ยถือครองโดยคนแค่ 20% แล้วเขาก็เลยเอาไอ้กฎเนี้ยนะคะลองคิดดูว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเรายังดูอย่างบริษัทของเราอย่างเงี้ยใช่ไหมใครทำงานอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของเซลส์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลลูกค้าลูกค้าค่ะ 20% นะจะเป็นลูกค้าที่ทำยอดให้องค์กรอะประมาณสัก 80% แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมันคือแปลว่ามันมีเรื่องบางเรื่องอะที่มันสำคัญน่ะค่ะ 20% ที่สำคัญแต่ส่งผลน่ะอีก 80% น่ะนะคะทฤษฎีเนี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่า 80% ของผลลัพธ์เนี่ยมักจะเกิดจาก 20% ของกิจกรรมบางกิจกรรมเท่านั้นเองทำให้เราเนี่ยเลือกโฟกัสได้ซึ่งเราจะเลือกโฟกัสจากอะไรคะก็โฟกัสจากสิ่งที่คุณลองดูว่ามันสร้างผลลัพธ์หรือผลกระทบเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองเพราะว่าเวลาเราจะ list ว่าเราจะทำอะไรแต่ละวันน่ะจะได้เลือกว่าจะโฟกัสเนื้อหาอะไร อ่ะอธิบายง่ายขึ้นเหมือนคุณเก็งข้อสอบอะสมมุติว่าเราต้องอ่านข้อสอบแบบโอ้โฮเยอะมากอ่านทั้งเล่มอย่างเงี้ยค่ะแต่เฮ้ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่เฮ้ยเรื่องเนี้ยอาจารย์บอกว่าเออเน้นคุณก็ไปอ่านในตรงที่อาจารย์เน้นนึกออกไหมไอ้ตรงที่อาจารย์เขาบอกเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องทั่วไปนะอยากให้รู้แต่เรื่องเนี้ยเน้นเลยนะเรื่องเนี้ยสำคัญนะคุณต้องไปอ่านตรงนั้นน่ะนั่นแหละมันเป็นทำให้เราอะค่ะประหยัดเวลาแล้วก็ใช้พลังงานชีวิตเราอย่างมีคุณค่าเรื่องนี้ใช้ได้ทุกเรื่องในชีวิตนะคะ80-20ค่ะเขาจะเรียกกฎเนี้ยอีกอย่างหนึ่งว่าทำน้อยได้มากอื้อฮือมันเป็นกฎของคนฉลาดนั่นเองจ้ะนะคะทีนี้พอเราหา 80-20 เจอแล้วนะคะในแต่ละวันในแต่ละวันบางคนชอบเขียน To do list ใช่ไหมนะคะหรือว่าเราจะเขียนว่าเฮ้ย list ของเป้าหมายอะไรต่างๆเนี่ยนะ กฎต่อมาค่ะคือกฎ3ข้อกี่ข้อนะคะ3ข้อค่ะคุณจะเคยเจอเรื่อง3ข้อเนี่ยเยอะมากอย่างเช่นสมมุติเวลาคุณไปเปิดสื่อ TikTok อย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะเห็นว่า3ข้อสำคัญ3เรื่องสำคัญมันจะมาเลข3เนี่ยไอ้กฎของเลข3มันเกิดขึ้นเพราะว่าคนเราอะค่ะจำอะไรได้สั้นๆง่ายๆและเลข3เนี่ยมันเป็นเลขที่พอดีๆสำหรับการจดจำหรือว่าการโฟกัสอะมันไม่ได้น้อยไปแล้วมันก็ไม่ได้มากไปนะคะกฎ3ข้อนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรค่ะเอาไว้เพื่อจัดเรียง priority หรือจัดเรียงความสำคัญให้มันชัดเจนนะคะถ้าเกิดว่าถามว่าเฮ้ยเออสิ่งสำคัญในวันนี้คืออะไรอะอ๋อมี3ข้อ1 2 3เฮ้ยถ้าเกิดว่าเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในปีหน้าคืออะไรอะอ๋อ3ข้อนี้1 2 3แบบเนี้ยมันจะทำให้เรามีโฟกัสค่ะไม่งั้นเราก็โอ้โฮเขียนไปเรื่อยอะนะคะหรือบางคนค่ะเวลาเขียน New Year Resolution นะหรือว่าการเขียนว่าปีใหม่อยากได้เป้าอะไรบ้างอะ อย่างแรกอะอาจจะให้เทออกมาก่อนก็ได้เขียนเขียนไปเรื่อยๆเลยเขียนๆๆๆๆๆจะเขียนเป็น bullet ก็ได้จะเขียนเป็น mind map ก็ได้เขียนเป็นอะไรก็ได้สุดท้ายเขาก็จะบอกว่าอะให้เลือก3ข้อที่สำคัญที่สุดและส่งผลกระทบที่สุดเอามาโฟกัสอีกทีหนึ่งแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขียนอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ3ข้อที่ต้องโฟกัสคืออะไรถ้า3เรื่องนี้เสร็จแล้วคุณก็ค่อยไปดูว่าแล้วไอ้อะไรที่มันตามมาเนี่ยที่มันเป็นหลักสำคัญมากขึ้นอะต่อมานะคะคือกฎเลขเยอะมากเลยอันเนี้ยนะคะกฎ10,000ชั่วโมงไปเลยจ้ะนะคะกฎ10,000ชั่วโมงค่ะหรือว่ากฎ 10K นั่นเองนะคะมีใครเคยได้ยินไหมกฎเนี้ยโด่งดังมากๆเลยนะมาจากหนังสือนะคะชื่อ Outlier นะคะเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากนะหนังสือเล่มเนี้ยเป็นหนังสือนานแล้วนะคะถ้าใครมีโอกาสได้อ่านนะเขาก็จะเขียนเป็นแบบเป็น case study เยอะแยะเลยอะนะคะพอสรุปออกมาได้เนี่ยก็คือกฎ10,000ชั่วโมงค่ะถ้าคุณค่ะต้องการเป็น professional ด้านไหนก็ตามนะหรือว่าคุณเนี่ยอยากจะฝึกทักษะอะไรก็ตามค่ะเขาบอกว่าให้ฝึกเรื่องนั้นเนี่ย10,000ชั่วโมงขึ้นไปใดๆในโลก ส่วนมากส่วนใหญ่และเกือบทั้งหมดล้วนเป็นทักษะค่ะถ้าคุณฝึกเกิน10,000ชั่วโมงเนี่ยคุณจะแบบเรียกว่า turn pro อะ turn pro นะคะไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาอย่างเงี้ยนะคะฝึกไปเถอะนะคะอย่างบางคนบอกว่าเออเนี่ยเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยเอาสิจ๊ะคุณลองพูดภาษาอังกฤษนะคะเก็บสะสมชั่วโมงไปสัก10,000ชั่วโมงไม่เก่งให้มันรู้กันไปนึกออกไหม10,000ชั่วโมงยาวนานแค่ไหนค่ะ10,000ชั่วโมงค่ะถ้าเกิดว่าฝึกเรื่องเนี้ย1ชั่วโมงต่อวันคุณจะใช้เวลา27ปี อื้อฮือภพชาติหน้าไกลจังเลย แต่ถ้าคุณน่ะฝึกที่ใช้เวลามากกว่านั้น อย่างเช่น วันละวัน 8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเหมือนคุณทำงานน่ะคุณฝึกทักษะไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะประมาณ 4 ไม่เกิน 5 ปีอะคุณก็ turn 10K เรียบร้อยแล้วค่ะคุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านด้านนั้นแล้วนะคะอย่างบางคนเฮ้ยทำไมเขาเล่นดนตรีเก่งจังเลยโอ้โฮเขาเล่นทั้งวันเลยเขาซ้อมทั้งวันเลยอย่างMichael Phelps อย่างเงี้ยที่ว่ายน้ำเงี้ยโอ้โฮว่ายน้ำแบบว่ายทุกวันฝึกอย่างน้อยวันละ 6 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะไม่นานเกินรอคุณเป็น 10K แน่นอนนะคะให้เวลากับมันหน่อยกฎ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็เลยมีเอาไว้เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจว่าความสำเร็จและความเป็นผู้เชี่ยวชาญมันต้องใช้เวลาค่ะเราลองไปถามคนที่ประสบความสำเร็จดิเขามักจะบอกว่าเฮ้ยเสียใจด้วยนะไอ้น้องเรื่องบางเรื่องอะมันไม่ได้มีทางลัดแต่มันใช้ระยะเวลาการฝึกฝนที่นานเพียงพอต่างหากอื้อฮือเป็นไงหล่อไหมล่ะนะคะทีนี้พอเราบอกว่าเราต้องฝึก 10,000 ชั่วโมงใช่ไหมน่ะบางคนก็เริ่มกลัว เริ่มกลัวว่าอื้อฮือกว่าจะครบ 10,000 ชั่วโมงนี่เราต้องเหนื่อยแน่เลยแค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่เปล่ามันก็เลยมีอีกกฎหนึ่งค่ะนะคะมาทำให้กฎ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยดูเป็นไปได้มากขึ้นค่ะนั่นคือกฎ 20 ชั่วโมงค่ะกฎ 20 ชั่วโมงคืออะไรค่ะกฎ 20 ชั่วโมงนะก็มาจาก The First 20 Hours ค่ะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะกฎเนี้ยเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเริ่มทำอะไรนะคะหรือเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ค่ะให้ใช้ 20 ชั่วโมงแรกด้วยความตั้งใจค่ะคุณอาจจะไม่ต้องแบบว่าโอ้พี่คะคุณน้ำคะงั้นดิฉันวันนี้ดิฉันนอน 4 ชั่วโมงเหรอคะไม่ใช่ใจเย็นๆคุณอาจจะแบบใช้เวลาอย่างเช่นสัก 2 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงต่อวันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ใช้เวลาแค่ไม่ถึงเดือนนึกออกไหมหรือแบบคุณจะเข้มๆวันละแบบ 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็ 20 ชั่วโมงแล้วค่ะเขาบอกว่าให้ใช้ 20 ชั่วโมงแรกอะเข้มๆแบบโฟกัสอะโฟกัสแล้วคุณจะรู้สึกว่าการเริ่มต้นทักษะใหม่อะไม่ได้ยากเกินไป อย่างเช่นอะสมมุติโลกใบนี้นะมีอะไรที่เราควรจะต้องเรียนรู้หลายคนก็บอกว่าโอ้โฮ AI ค่ะคุณน้ำอะถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่อง AI ค่ะ AI เริ่มจากอะไรดีอะพี่ว่ามันก็ยากสำหรับพี่มากเลยนะพี่ก็แบบเรียนรู้ไม่ค่อยเก่งอะ AI ทำอะไรได้มั่ง ChatGPT อย่างเงี้ยนึกออกไหมสมมุติคุณจะลองใช้ ChatGPT หรือว่าจะลองใช้ Gemini อย่างเงี้ยคุณก็แค่ลองโฟกัสเล่นกับมันสักเอาชั่วโมงแรกก่อนลอง search ดูมันคุยอะไรได้มั่งอ๋ออุ๊ยมันตอบแบบนี้เออแล้วมันแล้วเป็นอย่างงี้แล้วมันยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าคุณลองเล่นสัก 2-3 นาทีอะมันอาจจะเร็วเกินไปแต่คุณพอลองอยู่กับมันสักพักหนึ่งอะเราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ง่ายดีบางคนน่ะอยากลองตัดต่อคุณลองโปรแกรม CapCut อย่างเงี้ยที่มันมีอยู่ในมือถืออยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะพอแบบไอ้สัก 5 นาที 10 นาทีแรกอะมันจะหงุดหงิดแหละแต่พอคุณเล่นไปอ้าวมันก็ไม่ได้ยากนี่นาหรือว่าคุณอาจจะฝึกเป็นทักษะอย่างเช่นตั้งเป้าเก่งอังกฤษคุณก็อาจจะดูหนังไปสักเรื่องหนึ่งเลยก็ได้โดยที่ดูเป็นซับ Eng แบบเนี้ยค่ะดูเป็นซับอังกฤษพอคุณดูไปสักพักหนึ่งคุณก็จะรู้สึกว่าก็เข้าใจนะแต่ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแต่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะเราก็เข้าใจบริบทภาพรวม 20 ชั่วโมงแรกเอาให้จริง แล้วพอคุณเริ่มรู้สึกถึงความเป็นไปได้ค่ะ คุณจะอยากทำสิ่งนั้นเนี่ยได้มากขึ้น keyword คือความเป็นไปได้ และคุณจะไม่กลัวการเรียนรู้นั่นเองนะคะ โฟกัสจ้ะ 20 ชั่วโมงไปนะคะ ต่อมาค่ะ กฎของการเรียนรู้นะคะ เขาบอกว่าชีวิตตอนนี้ค่ะ มันคือ lifelong learning ถามตัวเองสิจบมากี่ปีแล้ว ไม่สำคัญ การเรียนรู้มีตลอดชีวิตนะคะ กฎของการเรียนรู้อันเนี้ยนำว่ามันทำให้ปีหน้าฟ้าใหม่นะ คุณจะรู้สึก happy มากขึ้นกับตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยเราเรียนรู้ได้ตลอดเลยอะ แล้วเราจะเรียนรู้ยังไง เขาบอกว่าให้เรียนรู้แบบ 70 20 10 70 20 10 นะคะ มาจากอะไรค่ะ ก็คือ 10% เนี่ยให้เรียนรู้จากทฤษฎีค่ะ 20% ให้เรียนรู้จากผู้อื่น และสำคัญที่สุด 70% ค่ะ เรียนรู้จากการลงมือทำถูกต้องนะคะ ใช่ค่ะ คนบางคนเนี่ยบอกว่า เนี่ยหนูเรียนรู้ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วเราเรียนรู้ไงอะจ๊ะ อ๋อ หนูอ่านหนังสือเยอะค่ะ แล้วก็ เหรอ แล้วได้ออกไปทำบ้างไหม เออ ก็ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสเลยค่ะ อย่างเงี้ย เหมือนสมมุตินะว่าคุณอ่านหนังสือเรื่องของการปลูกมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ คุณอ่านหนังสือไป 20 เล่มเรื่องการปลูกมะนาวอะ แต่คุณไม่เคยปลูกมะนาวจริงสักต้นนึงอะ คุณจะรู้ได้ยังไงอะว่ามะนาวต้นนั้นมันจะแบบโตยังไงอะค่ะ คนบางคนค่ะ น้ำบอกเลยนะ บางคนน่ะเสพติดการเรียนรู้ แต่กลัวการลงมือทำค่ะนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเรียนรู้เนี่ยเขาได้ แต่ถ้าเขาลงมือทำเมื่อไหร่ ถ้าพลาดไปอะเดี๋ยวเสียใจ หรือว่าถ้าพลาดไปอะเดี๋ยวจะรู้สึกแย่กับตัวเอง เลยกลายเป็นนักสัมมนาตัวยง นักเรียนรู้ตัวยง แต่ไม่กล้าที่จะลงมือทำจริงๆค่ะ กฎเนี้ยก็เลยทำให้เป็นการตอกย้ำว่า 70 20 10 ค่ะ 10 มาจากทฤษฎี 20 มาจากการเรียนรู้จากผู้อื่น สำคัญที่สุดอะอยู่ที่ตัวเองเลยนะ วันนี้เขียนอะไรไปว่าปีหน้าอยากจะเริ่มต้นอะไรอะลองลงมือทำดูค่ะ เพราะมันคือ 70% แห่งความสำเร็จนะทุกคนนะคะ กฎข้อที่ 8 คือกฎ 1% ค่ะ The One Improvement Rule กฎ 1% ค่ะ ถามว่ากฎ 1% เนี่ยมันคืออะไรหรือว่ากฎ 1% เนี่ยมาจากไคเซนนะคะ กฎ 1% เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณพัฒนาตัวเองแค่วันละ 1% เนี่ยค่ะ จะช่วยสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ในระยะยาว กฎข้อนี้มันจะทำให้เราอะไม่กดดันตัวเองมากเกินไป เพราะบางคนอะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราอะอยากทำสิ่งนี้ให้ได้ อย่างสมมติว่าคุณบอกว่าคุณอยากวิ่งมาราธอนใช่ป่ะ ปีหน้าอยากวิ่งมาราธอน เพราะปีนี้โอ้โหคนวิ่งมาราธอนแล้วดูแบบดูเก๋ดี ดู healthy อย่างเงี้ย แล้วไง เอาแบบ fun run 5 กิโลเนี่ย มันยังเหนื่อยเลยจะตายแล้วอะ หัวใจเต้นจะตายแล้วอะ แล้วคุณจะยังไง แล้วชีวิตมันจะไปถึง 42 ได้ไงอะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะกฎ 1% ก็คือ สมมุติคุณอยากวิ่งมาราธอน 42 กิโลใช่เปล่า เอาวันนี้วิ่ง 1 กิโลก่อน พรุ่งนี้วิ่งสัก 1 กิโล 2 สักพักหนึ่ง อ้าว โล 2 เริ่มได้ ลงไปสัก 2 โลได้ไหม 2 โลได้ปุ๊บ คือมันทำทีละนิดทีละนิดอะค่ะ แค่เพิ่มวันละ 1% เท่านั้นเอง มันทำให้เราอะมีกำลังใจ คนเราอะชอบคิดใหญ่ฝันใหญ่นำเข้าใจ แต่พอทำไม่ได้แล้วมัน fail หรือบางคนคิดใหญ่มาก คิดเสร็จ โอ้ เหนื่อย <chuckles> จบกัน เอาเป็นว่า 1% เนี่ย นำว่ามันเหมาะกับการที่เราอะอยากจะเริ่มพัฒนาตัวเองนะคะ ปีหน้าเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าตั้งแต่ปี สมมุติปี 2022 23 24 ที่ผ่านมานะ คุณเขียนเป้าเดิมแต่ขีดทิ้งอะ แล้วก็เปลี่ยนเลขปีอะ ปีหน้านะ คุณลองเอาไอ้เป้าของคุณอะมาย่อยแล้วทำให้มันเป็น 1% ดูไหม ทำให้มันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ บางคนตั้งเป้าบอกว่าโอเค อยากมีเงินเดือนเดือนละแสนอย่างเงี้ย แต่แบบโอ้โฮบางทีมันดูไกลมาก คุณลองค่อยๆเพิ่มไหม ค่อยๆเพิ่ม เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย ถ้าเกิดทำงานพิเศษอันนี้ได้เพิ่ม 5,000 ทำงานพิเศษอันนี้ได้เพิ่ม 10,000 ค่อยๆเพิ่มไปแบบเนี้ยค่ะ นำว่ามันจะทำให้เราอะ stable หรือว่ามีความมั่นคงทางจิตใจ แล้วคุณจะเห็นความเป็นไปได้ด้วย ออกกำลังกายเพิ่มวันละ1นาที อ่านหนังสือเพิ่มวันละ1หน้า ก็ดีพอแล้วค่ะ อันเนี้ยคือกฎ 1% นะคะ ต่อมานะคะก็คือกฎ2วันนั่นเองนะคะ กฎ2วันคืออะไรค่ะ กฎ2วันเนี่ยมาจากหนังสือที่ฮิตมากๆ คือ Atomic Habits นะว่าถ้าใครอ่านเล่มนี้น่าจะเจอกฎ2วันนะคะ คือถ้าคุณอยากฝึกนิสัยอะไรนะคะ เขาบอกว่าอย่าขาดสิ่งที่ต้องการสร้างนิสัยใหม่เนี่ยเกิน2วัน อย่างเช่นสมมติว่าคุณอยากจะอ่านหนังสือทุกวัน อยากจะอ่านหนังสือทุกวันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณลืมอ่านไปวันหนึ่งไม่เป็นไรกลับมาเริ่มใหม่ ลืมอ่าน 2วันไม่เป็นไรกลับมาเริ่มใหม่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มร่อยหรอนิสัยแบบอุ๊ยไม่ได้อ่านอาทิตย์นึงแล้วไม่ได้อ่าน2อาทิตย์แล้วอย่างเงี้ยแล้วแบบมันนานเกินไปอะมันจะยิ่งทำให้เราอะค่ะชินชาแล้วก็ไม่ได้กลับมาทำมันอีกเลย ถ้าอยากสร้างนิสัยอะไรใหม่นะคะ ก็อย่าละเลยนิสัยที่กำลังสร้างใหม่เนี่ยนะที่มันยังไม่ได้เป็นตัวตนเราอะนานเกิน2วันนั่นเองนะคะ คุณเห็นไหมตัวเลขเล็กๆน้อยๆมันสำคัญมากเลยนะกฎ 1% กฎ2วันแบบเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะแล้วการที่คุณตั้งเป้าหมายอะไรอะมันจะเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นและกฎข้อสุดท้ายที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะคะก็คือกฎ 90-10 ค่ะกฎ 90-10 อันเนี้ยเอามาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Seven Habits of Highly Effective People หรือว่าSeven Habits ที่เราเรียกกันนี่แหละนะคะหนังสือ Seven Habits เนี่ยจริงๆเป็นอีกเล่มเลยนะที่ถ้าใครรักการอ่านนะแล้วเป็นคนอ่านหนังสืออยู่แล้วนำแนะนำให้อ่านเล่มนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ค่อยได้แบบเป็นเซียนการอ่านหนังสือเนี่ย ถ้าหยิบเล่มนี้เป็นเล่มแรกๆอาจจะรู้สึกว่ามันอ่านยากสักนิดหนึ่งแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากอ่านลองอ่านก็ได้นะคะจริงๆแล้วนำแนะนำให้ทุกคนอ่านเลยนะเล่มนี้มันเป็นแบบ classic book อีกเล่มหนึ่งเลยนะคะของคุณสตีเฟนโควีนะคะเขาก็จะมี7นิสัยแห่งความสำเร็จมานะคะซึ่งไอ้กฎ 90-10 คืออะไรนะคะเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยคือ 10% ค่ะที่มันเกิดขึ้น แต่อีก 90% เนี่ยมันอยู่ที่วิธีการตอบสนองของเรา น้ำอะเอากฎข้อเนี้ยมาปิดท้ายเพราะอะไรรู้ป่ะน้ำไม่รู้หรอกว่าปีหน้าคุณจะเจออะไรน้ำไม่รู้หรอกว่าปีหน้าเวลาคุณตั้งเป้าหมายแล้วมันจะไปถึงหรือเปล่าหรือคุณเองคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่คุณเขียนมันลงไปหรือคุณอยากจะทำอยากจะเป็นคนใหม่หรืออยากจะสร้างธุรกิจใหม่อยากจะมีเพื่อนเพิ่มอยากจะแต่งงานมีลูกในปีหน้ามันจะได้หรือเปล่าค่ะเพราะฉะนั้นกฎ90-10มันจะทำให้คุณรู้เลยว่าชีวิตอะมันจะเกิด 10% เนี่ยแหละที่มันเกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือ reaction และการเลือกของคุณน่ะมันคือ 90% ที่จะทำให้มันเนี่ยผลออกมาเป็นอย่างไรด้วยทัศนคติที่ดีค่ะด้วยการมองโลกในแง่บวกด้วยการที่วันเนี้ยเฮ้ยคุณไม่ย่อท้ออะนะคะแล้วก็มี GrowthMindset อะค่ะในการใช้ชีวิต 90% น่ะคุณควบคุมได้นะคะอย่าคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเฮ้ยมันโอ้โฮมันเป็นครั้งสุดท้ายหรือที่สุดในชีวิตฉันแล้วไม่จริงค่ะปีหน้าน้ำเชื่อว่าทุกอย่างอะมันจะดีขึ้นได้อยากให้เราอะเต็มที่ในการใช้ชีวิตในปีนี้และปีหน้าถ้าใครตั้งเป้าว่าอะไรนะก็ขอให้สมปรารถนาใครเริ่มตั้งเป้าแล้วมาแชร์กันได้นะคะหรือว่าใครชอบทฤษฎีตัวเลขทฤษฎีไหนที่ใช้แล้วได้ผลก็มาแชร์ได้เช่นกันนะคะวันนี้ก็อยากเอาเรื่องของตัวเลขเนี่ยมาย่อยมาทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาตัวเองเนี่ยให้ชอบตัวเองขึ้นได้ในทุกๆวันนะคะ EverydayCharisma EP นี้ก็บ๊ายบายนะมีอะไรคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะคะ